มิวแม่อยากฟังพี่พี่มิวร้องเพลงลำยองอ่ะ
ฮะ
ลำยอง
ตอนนี้แม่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 อยู่ด้วยเหรอครับ
เออ
แม่อยู่ด้วยแม่ชอบพี่มิวเหมือนกัน
ร้องร้องได้ไหมหรือว่าหรือว่า
ได้ลองได้
เอาเอานิดนึงพอนะครับแต่เพราะว่าเวลารวบรัดนะครับอ่ะน้องน้องแฟนแฟนคลับร้องข้างนอกร้องตามได้นะครับ
ครับ ครับ อ่า
เมามากแล้วอย่างนี้ไม่ไหวฉันว่าเธอไปพักก่อน กลับไปนอน หาน้ำร้อนกินสักแก้วหนึ่ง ส่วนตัวฉันกำลังดี ก็แค่พอตึงๆ เป็นเพราะฉันไม่เมาเหล้าแต่เมารัก เธอ
รักเหมือนกัน
ครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะครับผมครับครับ
โอเคบ๊ายบายค่ะ
สายสุดท้ายแล้
สวัสดีค่ะ
วมาเลยสายสุดท้ายแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
โย่
สวัสดีค่ะอุ๊ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฮัลโหล
เสียงใกล้ๆมาก สวัสดีค่ะ ได้ยินไหม
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ชื่ออะไรจ๊ะ
ได้ยินปะคะ
ได้ยิน
ได้ยินครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อกล้วยค่ะ กล้วย
สวัสดีครับด้วย
กล้วยอยู่ไหนเอ่ยเสียงเสียงมันดีเลยครับปิดเสียงโทรทัศน์ด้วยครับ
กล้วยกล้วยอยู่อยู่ข้างหน้าค่ะ อยู่ร้านอาหาร
อยู่ข้างนอก
อยู่ร้านอาหารนะคะ
ขอเห็นหน้าด้วยขอเห็นหน้า
อยู่ร้านอาหารนะคะพอดีว่าร้านเขาเปิดเปิดฉันได้วีดูอะค่ะ
ด้วย
อ๋อ ผมเห็นแล้วครับ ทำไมต้องชื่อกล้วยด้วยฮะ อยากรู้
พอดีว่าเ
อ่า นี่นี่อ่ามาแล้ว
พอดีว่า
นี่นี่
กล้วยอะ